สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V หนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่หนึ่งนะกับ Mighty Action Hero Game NFT นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะ อันนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อกระเป๋ากันนะ มา Connect Wallet เพราะว่าหลายๆเกมเกม NFT เนี่ยก็ต้องส่วนใหญ่เขาจะใช้การ Connect Wallet นะไม่ค่อยใช้ละ รหัสผ่านกันนะ ใช้การ Connect Wallet ในการเล่นกัน อ่ะ มาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักนะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้ก็เป็นหน้าการ Connect กระเป๋านั่นเองนะครับ อ่ะ กดมาหน้านี้มันก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ กดเข้าไปก็จะเลือก หลายหลายกระเป๋านะอัน Conbit อ่า Wallet อ่า เลอร์นะ หลายตัวรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง แต่ว่าก็ผมก็ใช้ MetaMask แล้วกันนะ ก็ขอไม่อธิบายนะ ให้ไปหากันเองเลยนะ จริงๆก็มีในในช่องอยู่นะ สอนวิธีสร้างกระเป๋าอยู่นะ อ่ะ เราก็สามารถเลือกเชื่อม กระโปรงกระเป๋าได้ว่าจะเชื่อมไหนแล้วแต่เรานะ อ่ะ เราก็เชื่อมไป อ่ะ แล้วก็ connect เลย อ่า chain นี้รู้สึกว่าจะรันบน Ethereum นะ แต่นี้ผมผมยังไม่ได้ปรับ chain นะ มันก็จะปรับให้ auto chain นะ ปรับให้เป็น Ethereum auto เลยนะ อ่ะ อันนี้ผมก็อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ นี่มันก็เป็น เลขกระเป๋าของผมที่ connect ไปแล้วก็รันบน chain Ethereum นะ แล้วก็ ภาพเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปนะ ก็จะมีลิงก์เข้าเกม Mighty Action Hero NFT นะเล่นบนเว็บไซต์ได้นะครับ ขายของก็เล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชน สามสิบ นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงที่เปิดมา ห้า ปี โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสามอันดับสองของโลกนะ เปิดมา แปด ปีเป็นเว็บต้นน้ำ โอ เค เอ็กซ์ มีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดีไงลองสมัครก็เทรดดูผมก็เทรดอยู่นะ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้ สามแสน ยู เอส KuCoin ก็เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำเปิดมา สี่ ปีนะ Gate dot io ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมีหลากหลายผลิตภัณฑ์และสกุลเงินเปิดมา สิบ ปีนะ Bitkub Coin ก็สามารถไปฟาร์มได้ เค บี Coin นะ LBank ก็จะเป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ อ่ะเปิดมา แปด ปี สายเกม Roblox ก็ติด หนึ่งถึงสิบ เกมสร้างรายได้ Lolocoin เป็นเกมสายฟรีขุดเหรียญ Bitcoin Ethereum Dogecoin เหรียญอื่นๆนะ สายฟรีห้ามพลาด หรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้ คลิปนี้ไม่ได้จะชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเองนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย